กลับมาอยู่กับแจมในช่วงที่ 2 ของรายการ Beauty on Air นะคะ คุณลีน่ายังนั่งอยู่กับเราค่ะ เมื่อตอนช่วงที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณลีน่าบอกว่าได้เคล็ดลับการดูแลตัวเองมาจากคุณอาดวงดาว จารุจินดาค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณลีน่าจะมาบอกแล้วว่าเคล็ดลับทั้งหมดที่บอกไว้เนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคือจะบอกว่าหลาย ๆ คนที่สนใจนะคะว่าดวงดาวดูแลผิวพรรณยังไง
ค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็รู้กันแล้วนะคะ กับกระแสที่เขาทานกันกับ collagen ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสการทาน
อืม
collagen นี่เป็น collagen fever มาก ๆ แต่ว่าคือที่อาดาวออกมาแนะนำเกี่ยวกับ collagen เพราะว่า collagen มันมีมากมายเลย มีตามท้องตลาดเยอะแยะมากมายเลย ถ้าสมมติว่าคุณแจมได้เห็นนะคะตามทั่วท้องตลาด
ค่ะ
แต่ว่าคือ collagen เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาจากที่ไหน
อืม
มาเขาบอกมาจากปลาทะเลน้ำลึกมาจากปลาทะเลน้ำลึกจริงหรือเปล่า หรือว่าผสมแป้งหรือเปล่า หรือว่ามีด้วยนะคะ คือ collagen เนี่ยมีเอามาจากกระดูกวัวกระดูกควายอำบด
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อร่างกาย ถ้าสมมุติว่าเราทานเข้าไปแบบผิดๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยอาดาวก็เห็นเล็งเห็นถึงเรียกว่าของปลอมของที่แบบว่าทุกคนเขาจะไม่แบบลองผิดลองถูกกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาบอกกับตัว collagen ที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับร่างกายที่สุด
ค่ะ
และทานแล้วเห็นผลแล้วก็เรียกว่าช่วยในเรื่องทุกๆอย่างที่เราต้องการนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็วันนี้คือลีน่าจะมาบอกกันว่าอย่างแรกเลยที่คุณผู้ชมควรจะรู้กันนะคะ คือคนเราร่างกายคนเรานะคะ สามารถรับประทาน collagen เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยร่างกายสามารถดูดซึม collagen ได้แค่ 5,000 มิลลิกรัม
แสดงว่าใครที่รับประทานเกินเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องแล้วคือบางคนบอกว่าอุ้ยทานเข้าไปเนี่ยฉันเห็นตามท้องตลาดเขาขายอยู่10,000 มิลลิกรัม 20,000แสนอย่างนี้
อา ค่ะ
ต่อวันนี้แล้วฉันทานเข้าไปแล้วที่เหลือมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวทุกคนจะรู้นะคะว่าที่เหลืออยู่ที่ไหนเพราะลีน่ามีการทดลองให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ
อา อา
และอีกอย่างหนึ่งคือ collagen ที่ช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใส เดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่ามันช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสไหม แต่ว่า collagen ของอาดาวเนี่ยเรียกว่าช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสให้คุณผู้ชมเห็นอย่างชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยใช่ไหมคะเหมือนกับวันนี้การทดลองที่คุณลีน่าเตรียมมาให้พวกเราดูใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะคือลีน่าจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเห็นภาพลีน่าแต่ก่อนนะคะลีน่าเนี่ยจะไม่ใช่คนที่ผิวขาวกระจ่างใสแบบนี้ลีน่าเป็นคนที่ผิวคล้ำแล้วเป็นคนที่ผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาชง collagen ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเราจะไม่ชงกับน้ำเปล่าที่แบบว่าเป็นน้ำใสๆแบบนี้ เราจะมาเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด สมมุติว่าแก้วนี้เนี่ยคือผิวของเรานะคะ
ค่ะ
แก้วนี้คือผิวของเรานี่ เราจะใส่สีเม็ดสีกันก่อนเลยนี่
อา
นะคะ นี่2แก้วเลย โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เนี่ยคือเปรียบเทียบให้ดูว่าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
ลีน่าเป็นคนที่เป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทานกับ collagen ทั่วๆไป ในมือลีน่านี้นะคะเป็น collagen ทั่วๆไปที่เขาบอกว่ามี10,000 มิลลิกรัมเป็นแล้วมีผสมกลูตานู่นนี่นี่นั่นที่จะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใส
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดเลย สิ่งแรกที่เราเทลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่ทาน collagen อยู่จะรู้เลยว่าเป็นแบบนี้เลย คือเทลงไปปุ๊บกองอยู่บนผิวน้ำก่อน
ค่ะ
กองอยู่บนผิวน้ำก่อนเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่าให้คุณรีบคนนะคะ คุณรีบคนเลยค่ะ ให้มันแตกตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็รีบทานเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยดูดซึมได้แค่
ค่ะ
5,000 มิลลิกรัม แต่ว่าคุณทานเข้าไปเป็นหมื่นหมื่นมิลลิกรัม มันจะไปสะสมอยู่ที่ไหน นี่ค่ะ
อืม
สิ่งแรกที่คนไทยนิยมกันคือทานเข้าไปเยอะๆ แล้วเดี๋ยวให้มันขับออกมาเป็นปัสสาวะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ก็ขับออกมา แต่ว่าไอ้ที่มันไม่ขับออกมาก็คือตรงนี้นะคะ นี่ ตะกอนต่างๆ พวกตะกอนพวกนี้เนี่ยมันคั้นเอากากเนี่ยมันก็จะไปสะสมอยู่ตามตับไตเสี่ยงให้คุณต่อการเป็นโรคมะเร็งตับมะเร็งเรียกว่าลำไส้ทำงานหนัก หรือว่าไตทำงานหนัก หรือว่าใครที่บอกว่าทาน collagen แล้วอ้วน
คือคุณลีน่ากำลังจะบอกว่ามันไม่ได้ขับออกมากับปัสสาวะนะแต่ว่ามันยังค้างอยู่ในร่างกายใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ขับออกมา มันยังค้างอยู่ในร่างกายแล้วถ้าสมมุติว่าเราทานทุกๆวันนะคะ มันก็จะสะสมสะสมจนเป็นเนื้องอก จนคุณเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง ที่มันเป็นเนื้อร้ายขึ้นมา
อืม
หรือว่าใครที่บอกว่าทาน collagen แล้วอ้วน ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไปสะสมอยู่ตามเส้นเลือดไปอุดตันอยู่ตามเส้นเลือด
ค่ะ
นะคะ แต่ตัว Starry Collagen Peptide ตัวนี้นะคะ เป็น collagen จากอาดาวที่อาดาวแนะนำมา แล้วเป็นสูตรลับนะคะจากอาดาวเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหลาย ๆ คนสนใจจนอาดาวก็เลยทำออกมาเป็นให้ทุกคนได้จับต้องกัน ได้ลองกัน
ค่ะ
ตัวนี้นะคะสิ่งแรกเลย collagen เนี่ยทุกคนต้องรู้ก่อนว่ามาจากปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งตัว Starry Collagen Peptide มาจากปลาแซลมอน เอาปลาแซลมอนเนี่ยมาบดแล้วมาทำเป็น
อืม
collagen เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
collagen จะต้องมีน้ำหนักตัว การที่จะเทลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องทิ้งตัวลงก้นแก้ว
ค่ะ
นะคะ มันจะต้องไม่มีการที่จะกองอยู่บนผิวน้ำ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสไหม Starry Collagen Peptide มีส่วนผสมของเมลอน ซึ่งเมลอนนะคะ เปรียบได้ถ้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปรียบเมลอนเป็นผลไม้ทองคำ
ค่ะ
นะคะ จะช่วยในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสได้ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีราคาเนี่ยตีแล้วเนี่ยเทียบเท่ากับทองคำแบบว่าของบ้านเราเลย เพราะว่าลูกหนึ่งถ้าสมมุติว่าสายพันธุ์ดีๆเนี่ยเป็นแสนเยนตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 30,000 กว่าบาท
ค่ะอ๋อ
อันนี้อึ้งอึ้งนิดนึง
ค่ะกำลังตกใจกับสีน้ำที่เปลี่ยนไปอยู่
คือมันสามารถที่จะจับเม็ดสีเมลานิน คือตัวหน้าที่ของตัวเมลอนเนี่ยมันจะเข้าไปจับเม็ดสีเมลานินตามผิวของเราเนี่ยค่ะ แล้วปรับสีผิวให้มันขาวกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บคราวนี้ใครที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าฉันที่บ้านเป็นแบบลีน่าเลย เคยทานแบบนี้มาก่อน แล้วอยากจะเปลี่ยนมาทาน
ค่ะ
Starry Collagen Peptide แบบนี้ได้ไหม
ได้ไหมคะ
แล้วก็สะสมอย่างนี้เนี่ยผิวช่วยขาวเนี่ยมันขาวออกมาเป็นสีแบบกาแฟแบบนี้ แล้วฉันจะขาวแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะคะลีน่าเทตัว Starry Collagen Peptide เข้าไปใส่แก้วทั่วๆไปนะคะ สิ่งแรกที่มันจะช่วยเลยก็คือมันจะช่วยให้ผิวของคุณขาวกระจ่างใสขึ้นได้
อ้อ
นี่มันจะไปจับเม็ดสีเมลานินนะคะ
นี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าอยากจะรู้หรือว่าอยากจะลองกับตัว Starry Collagen Peptide ก็สามารถที่จะลองได้
ค่ะ
นะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าไปเจอแดด บางคนบอกว่าถ้าไปเจอแดดแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฉันหยุดทานขึ้นมา
ค่ะ
ฉันจะกลับมาผิวคล้ำไหมนะคะ นี่ลีน่าเทตัวสีแดด สมมติว่าเราไปเจอแดดมานะคะ
ค่ะ
นี่ เทลงไป นี่ยังไม่ได้คนนะคะ ยังไม่ได้คน แต่ว่ามันจะสามารถที่จะช่วยจับเม็ดสีเมลานินได้ในร่างกายของเรา
เอาละค่ะ
นี่คือความพิเศษมากๆของตัว Starry Collagen Peptide
ค่ะนี่แหละค่ะความพิเศษของ Starry Collagen Peptide นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยสนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ แต่ว่าบางคนบอกว่า อุ้ยถ้าเป็นของอาดาวเนี่ยอาดวงดาวเป็นของเราบรรดาดาราเซเลบจะแพงหรือเปล่าบรรดาดาราแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
ซื้อ Starry Collagen Peptide ในราคา 3,600 บาท
ค่ะ
1 ชุดมี 28 ซอง 3,600 บาทนะคะแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปในราคา
อืม
2,190 บาทเท่านั้น
ค่ะ
2,190 บาทยังไม่พอนะคะ ถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามาที่ 085-903-6661-3 นะคะ 085-903-6661-3 49 สายแรกคุณรับไปเลยอีก 14 ซอง ก็คืออีกครึ่งเดือนมูลค่า 1,800 บาท ฟรี สรุปคุณทานได้ 1 เดือนครึ่ง
ค่ะ
1 เดือนครึ่งนะคะ ในราคา 2,190 บาท ถ้าเทียบเท่าตามท้องตลาดเนี่ยก็คือ ราคาแบบใกล้กันมาก แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยเรียกว่าเห็นผล
ค่ะ เอาละค่ะ
และสิ่งที่พิเศษที่สุดของ Starry Collagen Peptide คือสามารถที่จะชงดื่มแบบนี้ได้ ชอบเปรี้ยวน้ำน้อย ถ้าชอบกลมกล่อมน้ำประมาณครึ่งแก้ว
ค่ะ
แต่ว่าใครที่ชอบ
ค่ะ
hardcore แบบลีน่านะคะ แบบว่ารวดเร็วทันใจกรอกได้
ค่ะทานได้เลยใช่ไหมคะ
ยกกรอกแบบนี้ได้เลยใช่นี่ค่ะ
อ๋อนี่แหละค่ะโอ้นี่นะคะก็คือ Starry Collagen นะคะจากคุณลีน่าค่ะถ้าใครสนใจติดต่อกันมาได้นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการ Beauty on Air แล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะวันนี้ลาคุณลีน่าไปก่อนนะคะขอบคุณลีน่ามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปนะตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ